ไมล์แสนเดียวนะครับคันนี้ ปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ด รถสวยเดิมเลยครับมือเดียว สีเทาเดิมจากโรงงาน น็อตรถเดิมทั้งคันนะครับ การไม่เคยไขสักตัว เพจพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ น็อตรถเดิมโรงงานเลย คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ หกเกียร์ รถสวยมาก เดิมทุกจุด ช่วงล่างสวยกริบครับ เจ้าของเดียวมือแรกออกป้ายแดง เดี๋ยวผมชักไอให้ชมกัน ไม่มีไอเลยนะครับ หม้อน้ำเดิม ตั้งแต่ป้ายแดง ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ